สวัสดีค่ะ Immychi ชิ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  วันนี้อิมทำคลิปในวัน Easter Day เลยนะคะทุกคน แล้วก็ใส่สีชมพูฟรุ้งฟริ้งงุ้งงิ้งมากเลย แต่ว่าเรื่องที่จะมาเล่าเนี่ยคือเรื่องที่ปวดประสาทมากๆเลยนะคะ เป็นประสบการณ์ของเพื่อนแล้วก็เป็นประสบการณ์ของอิมนะคะ ในการที่เราเนี่ยได้ move มาอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ มันเกิดเรื่องขึ้นมากมายเลยภายในเวลาไม่กี่เดือนนะคะ ประมาณ 2 เดือนถึง 3 เดือนนี่เอง อิมก็เลยจะหยิบเรื่องนิดๆหน่อยๆหน่อยๆนิดๆนะคะ เอามาเล่าให้ฟังนะทุกคน แต่ว่าอิมอาจจะเล่าแล้วมันไม่ได้อรรถรสเท่าไหร่ เพราะว่าบางเรื่องเป็นเรื่องของเพื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนมาเล่าด้วยตัวเองเนี่ยมันน่าจะสนุกกว่านี้เยอะเลย แต่ว่า ตอนนี้อิมกับเพื่อนก็ separate กันแล้วนะคะ มันก็เลยไม่สามารถที่จะมาทำคลิปด้วยกันได้ อิมก็เลยยืมเรื่องของเพื่อนเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังเด้อ มาเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องแรกจะเป็นเรื่องของอิม เรื่องของอิมก็คือความจริงอิมก็ไม่ค่อยอยากจะเล่าเท่าไหร่เพราะว่ามันจะดูไม่ดีนะคะ เรื่องของอิมก็คือพออิมเนี่ยมาที่ออสเตรเลียนะคะ อิมก็ได้เลิกกับแฟนนะที่แฟนที่คบกันมาทั้งหมด 3 ปีนะทุกคน เราก็เลิกกัน เลิก <laughs> แบบงงๆอะทุกคนเลิกแล้วทีนี้เราก็อยู่ hostel คนเดียวเนาะตอนนั้นก็ว้าเหว่ว้าเหว่ก็เลยเออเลิกดีกว่า ไปไปมาๆก็คือได้ไปแอบชอบคนคนหนึ่งนะคะ อยู่ใน hostel ทีนี้เราก็เลยแบบว่าปิ๊งปังกันนะทุกคนมันก็เลยยิ่งวุ่นวายกันไปใหญ่เลยนะคะ แล้วทีนี้แฟนเก่านี่ก็คือตาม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 ตลอดเลยทุกคนเขาก็ตามตลอดนะคะ ประมาณเดือน2เดือนนี่แหละก็ตามตลอด แต่ทุกวันนี้ก็ยังตามอยู่นะคะ อิมก็เลย เอ้ยยังไงดีนะนี่ขนาดไม่อยากเล่าเลยเนี่ยมันจะ ออกมาหมดเลยนะเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ก็คุยกันแบบปกติแล้วนะคะ ตอนนี้แล้วก็พยายามคุยให้มันปกติ หวังว่ามันจะปกติได้เหมือนกันด้วยทุกคน นี่แหละก็คือเรื่องของอิมก็คือมาแล้วก็เลิกกับแฟนแล้วก็ไปเจอเรื่องราวมากมายใน hostel นะคะ ต้องบอกทุกคนก่อนว่าใน hostel เนี่ยมันค่อนข้างที่จะอันตรายมากเลย เนื่องจากว่า <laughs> hostel มันเป็นเจ้าของเป็นคนเกาหลีเนาะและทีนี้ type in ก็คือเป็นคนเกาหลีนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยที่จะวุ่นวายเข้าไปใหญ่ เพราะว่าพอเจอคนเกาหลีแล้วก็ <coughs> oh my gosh oh my god ทำยังไงดีนะ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็สามารถ move on ออกมาได้แล้วนะคะ ทุกคนก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ อิมต้องเป็นห่วงตัวเองนั่นแหละตอนนี้ แต่ว่าพูดถึงว่าการใช้ชีวิตอยู่ใน hostel รวมกับคนอื่นๆหลายๆคนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่สนุกมาก มันเป็นการเปิดประสบการณ์ที่ดีมากๆเลย เพราะว่าถ้าจะไปหาประสบการณ์อย่างนี้ในไทยอิมคิดว่าน่าจะยากนะคะ เพราะว่าอิมก็ไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้ในไทยเหมือนกัน แล้วก็คิดว่ามันน่าจะอันตรายหรือเปล่าถ้ามันอยู่ในไทยนะคะ แต่ว่าอันนี้พอมันมาออสเตรเลียแล้ว ส่วนมาก host มันก็จะเป็น hostel นะเป็น hostel หรือเป็นบ้าน share house อยู่กันหลายๆคนนะคะ แล้วกฎหมายที่นี่เขาแรงอิมก็เลยไม่ค่อยกังวลมากเท่าไหร่นะคะ ในการที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่นๆได้ทุกคน มันสามารถทำให้เรามีเพื่อนได้หลากหลายประเภทมากๆเลยนะคะ แล้วพออิมไปอยู่ก็มีคนไทยตามเข้ามาอีก 7 คนนะคะ ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นมีคนไทยเยอะมากขึ้น แล้วก็จะมีเพื่อนมากขึ้นนะคะ แต่ว่าทีนี้นะ <laughs> อิมก็เป็นบ้าเป็นบอนะคะ มันก็เกิดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น แต่ว่าอิมไม่อยากลงรายละเอียดนะคะ มันเลยทำให้อิมเนี่ยออกมาจาก hostel นะคะ ย้ายออกมาจาก hostel โดยไม่เอาเงินมัดจำด้วยนะคะ เพราะว่าโกรธแฮงเป็นเรื่องราวที่แบบปวดประสาทนะคะ อิมก็เลยย้ายออกมาจาก hostel แล้วก็ไม่ได้มัดจำคืน พออิมย้ายจาก hostel ปั๊บ อิมก็เลยต้องไปอยู่ในเมือง bundaberg นะคะ2 วัน เนื่องจากว่า <laughs> oh my god รถไฟ cancel นะคะ รถไฟมันเกิดปัญหา มันทำให้อิมไม่สามารถที่จะนั่งจาก bundaberg มาบริสเบนได้นะ ความจริงอิมจะต้องนั่งจาก bundaberg แล้วก็มาบริสเบน แต่ว่าทีนี้รถไฟมันพัง มันก็เลยทำให้อิมจะต้องอยู่ที่ bundaberg 2 วันในเมืองนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ถึงจะมาบริสเบน แล้วตอนนี้อิมก็อยู่ที่บริสเบนแล้ว ซึ่งการมาอยู่ที่บริสเบนของอิมตอนนี้ <laughs> อิมยังเก็บ V ปี 2 ไม่ครบนะคะ อิมยังเก็บชั่วโมงทำฟาร์มไม่ครบนะ 88 วันเนี่ย เพราะฉะนั้นอิมอยู่บริสเบนแล้ว แล้วอิมก็จะต้องกลับไปที่ทำฟาร์มอีกนะคะ แต่ว่าอิมคิดว่าอิมน่าจะไปคาบูเจอร์นะ ต้องไปเก็บสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็แบบพวกราสเบอรี่อะไรต่างๆ อุ้ยดูเป็นผู้หญิงแบบสีชมพูนะคะ แต่ว่าความจริงแล้วงานมันก็ไม่ใช่ผู้หญิงสีชมพูไง เดี๋ยวถ้าสมมติว่าอิมไปถึงฟาร์มที่คาบูเจอร์แล้วอิมจะถ่ายวิดีโอมาให้ดูอีกนะคะว่าสภาพการทำงานมันเป็นยังไงนะ แต่เขาบอกว่าเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะคะ อิมก็เลยจะต้องไปพิสูจน์ก่อนว่ามันดีจริงบอมันดีจริงบอ เรื่องที่สองนะคะ เป็นเรื่องของเพื่อน เพราะว่าเรื่องของอิมหมดแล้วตอนนี้ เรื่องของเพื่อนนี่โอ้โหมีสีสันมากเลยนะคะ เรื่องของเพื่อนเรื่องแรกเลยก็คือที่เพื่อนมาถึงนะคะ เพื่อนก็ไปตบค่ะไปตบ <laughs> กับฝรั่งนะคะในผับฝรั่งที่พูดถึงก็คือคนที่อยู่ใน hostel เหมือนกัน แต่ว่าทีนี้มันเกิดเรื่องราวที่แบบไม่พอใจกันนะคะ ก็คือเพื่อนเนี่ยมี roommate อยู่แล้วคนนึงเป็นคนต่างชาตินะคะ แล้วทีเนี้ยผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ยที่อยู่ใน hostel เหมือนกันเนี่ยเขาก็มายุ่งวุ่นวายกับ roommate ของเพื่อนนะคะมันทำให้เพื่อนเนี่ยไม่พอใจนะคะ แล้วก็โกรธนะทุกคน ก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็แบบไปกระชากหัวนะคะ ไอ้นั่นก็กระชากหัวกลับกระชากหัวไปกระชากหัวมานะคะ กระชากไปกระชากมา แล้วทีนี้ก็เกิดเป็นแบบเรื่องราววุ่นวายขึ้น การ์ดก็แบบมาแยกออกนะคะ พอมาแยกออกแล้วทีนี้ก็แบบพาออกไปข้างนอกเลยทุกคน แล้วทีนี้เขาก็ไม่สามารถกลับเข้ามาในผับได้อีกแล้ว ตบกันเสร็จแล้วทีนี้คนที่เริ่มเรื่องก่อนเนี่ยก็คือกลับไปที่ hostel ก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเพื่อนอิมก็ค่อยตามมา แล้วก็ยังไม่จบ ไอคนที่เริ่มก่อนเนี่ยก็เดินเข้าไปคุยกับเพื่อนอีกแล้วแบบยังไม่จบยังไม่จบจะต้องมาเคลียร์กันอีกอะไรอย่างนี้ แต่ทีนี้เพื่อนอิมก็บอก ไม่ไม่ฉันแบบอยากจบแล้วฉันไม่อยากโดนยึดวีนะคะ เพราะว่ากว่าจะได้วีนี้นะมาเนี่ยมันยากนะคะ ก็เลยคุยกันบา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 ไปแล้วมันก็จบนะคะ อุ้ยเนี่ยมันไม่ได้อรรถรสเลยต้องรอให้คุณแม่มาเล่าให้ฟัง อ๋อเรื่องที่สามเป็นเรื่องที่เพื่อนทะเลาะกับคนเกาหลีนะคะ <laughs> แต่เรื่องนี้เนี่ยคือตลกมากเลย ด้วยความที่ไอ้คนเกาหลีคนหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นเด็กเนาะมันเพิ่งจะ 21 ปีเอง แล้วก็เพื่อนอิมเนี่ยก็อายุเท่ากันเนาะ เพราะฉะนั้นทีนี้ปกติแล้วการอยู่ hostel นะคะมันก็แทบจะไม่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์หรือว่าดูหนังเลยเพราะว่าส่วนมากมันจะแบบพูดคุยกันนะคะพอกลับมาจากฟาร์มแล้วเราก็จะมานั่งเมาส์มอยกันต่างๆนะแล้วทีนี้อยู่วันวันหนึ่งก็ <laughs> นั่งเมาส์มอยกันปกติเลยแล้วทีนี้ก็มีกัน drink กันบ้างอะไรบ้างนะคะปกติเนี่ยก็คือการซื้อเบียร์มามันก็จะงงๆหน่อยเนาะพอซื้อมาบางคนซื้อมาแพ็คนึงแล้วก็แบ่งให้เพื่อนกินแล้วมันก็หมดนะคะแต่ว่าเพื่อนอิมก็ถามหาเบียร์นะคะว่าเบียร์อยู่ไหนเบียร์คอยอยู่ไซเบียร์คอยอยู่ไซ แล้วก็หาไม่เจอนะคะในตู้เย็นไม่มีเบียร์แล้วก็เลยเดินไปหาที่ไอเด็กน้อยเกาหลีคนนั้นนะคะว่า เบียร์ฉันอยู่ไหนเนี่ยอะไรประมาณนี้นะคะก็ถามหาเบียร์ว่าเธอหรือเปล่าเธอเป็นคนกินไปหรือเปล่าไอคนเกาหลีคนนั้นก็แบบโมโหนะคะไอคนเกาหลีคนนั้นก็โมโหแล้วเฮ้ยฉันไม่ได้กินฉันไม่ได้ทำอะไรเลยฉันไม่รู้ประมาณนี้นะคะก็เหมือนแบบตัวเองไม่ได้ทำนะคะแล้วทำไมถึงมาชี้แค่ตัวเองคนเดียวนะคะไม่ชี้คนอื่นเลยทำไมไม่ถามคนอื่นด้วยว่าคนอื่นเขากินหรือเปล่าคนอื่นกินไปหรือเปล่าทำไมมาชี้แต่ตัวเองเพราะว่าฉันเป็นเด็กเหรออะไรประมาณนี้นะคะนางก็แบบบ่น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 ไปเพื่อนก็เลยโอเคโอเคจบแล้วไม่มีอะไรแล้วแล้วทีนี้ก็ไม่คุยกันอีกเลยนะคะพอเวลาผ่านไปก็ค่อยกลับมาคุยกันอีกทีนะคะมันก็เป็นเรื่องราวแบบความเข้าใจผิดกันนะเนาะแต่ว่ามันก็สามารถเป็นเรื่องได้นะคะส่วนเรื่องที่สี่เป็นเรื่องรถชนนะคะ <laughs> เปิดประสบการณ์มากเลยแต่ว่าอิมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะสิเสียใจอ่ะอิมมาอยู่ที่บริสเบนแล้วนะคะก็เลยไม่ได้เจอประสบการณ์การรถชนเลยเรื่องก็มีอยู่ว่า พออิมออกจาก hostel ปั๊บ เจ้าของ hostel เขาก็แบบ provide รถให้นะคะทุกๆวันอาทิตย์เขาก็จะให้รถ กับคนที่แบบอยากออกไปข้างนอกบ้างแต่ว่าต้องอยู่ในเมือง bundaberg อย่างเดียวเท่านั้นนะคะเอาไปใช้รถนะคะเผื่อแบบอยากไปเที่ยวเนาะมันเบื่อเนาะก็คือแก๊สฟรีไม่ต้องเติมน้ำมันไม่ต้องอะไรเลยทุกอย่างฟรีหมดแต่ว่าขออย่างเดียวก็คือห้ามขับออกนอก bundaberg แล้วก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุนิดนึงรถใน hostel เนี่ยปกติมันจะมี insurance อยู่แล้วนะคะมันจะมีประกันทุกคันอยู่แล้วแต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณเกิดอุบัติเหตุเนี่ยยังไงคุณก็จะต้องจ่ายอยู่นะ600เหรียญนะคะ600ดอลเพื่อนก็โอเคโอเคตกลงตกลงแล้ววันนั้นก็คือเป็น ไทยทาวนะคะเป็นคนไทยทั้งหมด6คนนะคะเพราะว่าน้องอีกคนนึงเนี่ยน้องไม่สบายน้องก็เลยไม่ไปไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เลยทีนี้ พอไปเสร็จแล้วทุกคนเพื่อนก็ไป beach โอเคไปเล่น beach ไปถ่ายรูปบิกินี่อะไรต่างๆแล้วหลังจากนั้นก็ไปร้านไทยนะคะไปซื้อมะละกอมาตำบักหุ่งนะคะเพื่อนก็อยากกินตำบักหุ่งเนาะตำบักหุ่งเสร็จแล้วทีนี้พอขากลับก็เกิดอุบัติเหตุนะคะโอ้ my god มากเพิ่งจะยืมรถไปครั้งแรกนะคะแล้วก็เป็นคนแรกที่ไปยืมรถนะคะที่ออกจาก hostel ไปเที่ยวนะ ซึ่งทางที่มันรถชนเนี่ยมันเป็นวงเวียนเนาะปกติถ้าขับรถเนี่ยเราจะให้รถในวงเวียนเนี่ยไปก่อนใช่แต่ทีนี้มันเป็นในวงเวียนแล้วรถในวงเวียนมันก็มาแล้วเพื่อนอิมก็มาเหมือนกันรถในวงเวียนมาชีดเพื่อนอิมก็มาชีดกำลังจะเลี้ยวเป้งแล้วก็ชนไปอย่างนี้นะคะก็เลยโอ้ my god แต่ว่า เพื่อนก็ยังคงยิ้มแย้มแจ่มใสได้อยู่นะคะ ยังดีนะที่ไปกันทั้งหมด 6 คนนะคะ เพราะฉะนั้นก็หารกันได้คนละ100ถ้าไม่งั้นเนี่ยได้จ่ายคนเดียวเนี่ยคือร้องไห้เลยนะ600เนี่ย แล้วก็ดีที่2อีกก็คือรถมีประกันนะคะ ถ้ารถไม่มีประกันเนี่ย ซึ่งเพื่อนอิมที่อยู่ที่บริสเบนอันนี้ก็เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ แต่ว่าเป็นรถของเพื่อน แต่นั่งไปด้วยกัน แล้วรถก็แบบพลิกคว่ำบุ้มติ้ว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 เลยแล้วรถไม่ใช่มด <laughs> รถมันก็ตีลังกาทุกคนรถมันตีลังกาแต่ว่าทุกคนไม่เป็นอะไรเลยนะ ก็ต้องเอาหัวเนี่ยมุดออกมาจากในรถนะคะ ซึ่งอันนั้นถ้ามีประกันจะต้องจ่ายเหมือนราคาซื้อรถใหม่เนี่ยทุกคนประมาณแบบเท่าไหร่ 2-3 พันขึ้นไปน่ะ เป็นราคาซื้อรถมือสองใหม่อะทุกคน อันนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆที่ยังมีประกันอยู่ แล้วก็โชคดีอีกอันนึงก็คือไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ เป็นการเฉี่ยวชนเล็กๆน้อยๆ หลังจากนั้นเพื่อนก็เรียก Uber นะคะ ให้ไปส่งที่ hostel และเรื่องนี้ก็จบลงด้วยการจ่ายเงินด้วยแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดื้อนะคะ เรื่องสุดท้ายก่อนที่อิมจะไปเอาไก่ออกมาจากเตาอบนะคะ ไม่รู้มันไหม้หรือยังตอนนี้ เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องโควิดนะคะ เพื่อนก็คือตอนอยู่ไทยก็ไม่ได้ติดโควิด พอมาเที่ยวที่ออสเตรเลียก็ไม่ติดโควิด แต่ว่าพออยู่ที่ hostel ดันติดโควิดนะคะ ซึ่งตัวโควิดอันนี้มันเริ่มมาจากผู้หญิงเกาหลีคนหนึ่งนะคะ เป็นผู้หญิงเกาหลีนั่นแหละเขามาอยู่ที่ hostel แล้วทีนี้ไม่รู้ไปทำยังไงมาเขาถึงติดโควิดนะคะ แล้วทีนี้เหมือนว่าเขาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเขาติดโควิด แต่เขาไม่บอกใคร oh my gosh แต่ไม่บอกใคร ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่บอกใคร ไม่รู้ว่ากลัวจะโดนยึดวีซ่าหรือว่าจะกลัวอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ไม่บอกใคร เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตกันอย่างปกติสุขและไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโควิดนะคะ หลังจากนั้นเขาก็เริ่มมีอาการเยอะมากขึ้น เริ่มไอเริ่มเจ็บคอนะคะ ก็เลยตรวจดูด้วยตัวเองก็สรุปว่า ติดโควิดนะคะ หลังจากนั้นไอคนเกาหลีคนอื่นก็ติดโควิดตามนะคะ เพราะว่ามันเป็น hostel มันอยู่แบบละแวกเดียวกันเนาะ มันก็มีโอกาสมากมายอยู่แล้วที่มันจะติดโควิดนะคะ ไอคนเกาหลีอีกคนนึงก็ติดโควิดตามนะคะ พอติดโควิดตามเพื่อนที่ไปเล่นด้วยกันคุยด้วยกันบ่อยๆก็ติดตาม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 มาเรื่อยๆ แล้ววันนี้วันอีสเตอร์ก็คือเพื่อนอิมคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะติดหรือเปล่าก็เลยไปตรวจแบบ drive thru ไปตรวจนะคะ สรุปก็คือติดเพื่อนติดนะคะ แล้วทีนี้เพื่อนก็ร้องไห้อะสงสารนะเพื่อนร้องไห้เพื่อนแบบเศร้าเนาะบางคนที่เขาแบบเขาไม่อยากติดนะแล้วเขาอยู่ของเขาเฉยๆนะคะ แต่ว่าทีนี้เขามาดันติดโควิด มันก็เลยแบบเป็นความเครียดนะคะ เกิดขึ้นก็ไม่รู้จะปลอบยังไงดี แต่ก็สงสารเพื่อนเนาะ ซึ่งถ้าเป็นที่ไทยแล้วเราติดโควิด แล้วเราไม่บอกใครตอนนี้น่าจะแบบน่าจะโดนเฉ่งน่าจะโดนเยอะเยอะเติบอยู่ ความจริงมันสามารถแจ้งทางตำรวจได้นะคะ แจ้งตำรวจแจ้งรัฐบาลได้ ก็คือการเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็กรอกข้อมูลนิดๆหน่อยๆนะคะ ต้องมีเบอร์โทรของคนที่ติดด้วยนะ แล้วถ้าสมมติว่าเรามีแบบเอกสารพิสูจว่าเขาติดเนี่ย อันนี้ก็ยิ่งจะง่ายเข้าไปใหญ่นะคะ แล้วเขาก็ต้องจ่ายค่าปรับนะจ่ายไฟเยอะแยะมากมายมหาศาลเลย แต่เราก็ยังไม่ได้อยากทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นก็ ก็บ่นๆไปอยู่ แต่ถ้ามันยิ่งแบบวุ่นวายแล้วก็ร้ายแรงเข้าไปใหญ่ อันนี้อาจจะแจ้งอยู่นะคะ ถ้าแบบหงุดหงิดแล้วก็หนหวยนะ เพราะว่าตอนนี้บางคนก็ยังทำเป็นเรื่องเล่นๆอยู่นะคะ ไอ้คนเกาหลีที่รู้ว่าติดแล้วน่ะ ก็ยังวิ่งมาหาคนที่ยังไม่ได้ติดนะคะ แบบมาเล่นมาเล่นอยากให้ติดด้วยกันประมาณนี้ แต่บางคนเขาก็ไม่สนุกเนาะ บางคนเขาก็ไม่ได้อยากติดนะคะ มันก็เลยต้องเข้าใจในส่วนนี้ด้วย ตอนแรกรัฐบาลที่ออสเตรเลียเขาจะให้เงิน 750 ดอลต่อ 1 คนเนาะ ถ้าคนไหนแบบติดโควิด หรือว่าอยู่ใกล้ชิดคนที่เสี่ยงในการติดโควิด แต่เหมือนอิมได้ยินข่าวมาว่าเขายกเลิกการให้เงินไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ แต่ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันยังได้อยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นจะต้องไปอ่านดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะได้เงินหรือเปล่า ถ้าไม่ได้เงินเนี่ยเศร้าเลยนะ เพราะว่ามันจะต้องอยู่แบบกักตัวเอง 7 วันเนาะ กักตัวเอง 7 วันไม่พอ มันจะต้องทำงานไม่ได้ 7 วัน 7 วันนี่คือ 1 อาทิตย์ก็เกือบเกือบพันอยู่นะ เงินจะหายไปประมาณ1,000แล้ว hostel เนี่ย ตอนนี้เหมือนมันมีคนติดโควิดเยอะมากขึ้น มันจะไม่มีที่แบบให้ isolate แล้ว ไม่มีที่ให้คนแบบกักตัวสังเกตอาการแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปหาที่อยู่ข้างนอกเพื่อ isolate เอง แล้วเราก็ต้องจ่ายเองนะคะ เพื่อที่จะไป isolate หรืออันที่สองก็คือเรากักตัวอยู่ใน hostel แต่ว่าเราต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ เพราะว่าจะต้องใช้ไมโครเวฟ จะต้องใช้อุปกรณ์ข้าวของการกินเนี่ย แยกออกไปต่างหาก มันก็เศร้านะทุกคน เพราะว่ามันจะต้องจ่ายทุกอย่างเพิ่มโดยที่ไม่สามารถทำงานได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราววุ่นๆนะคะ ของวัยรุ่นออสเตรเลียตอนนี้นะคะ ที่อิมอยู่ มันส่วนมากมันก็จะเป็นเรื่องของเพื่อนแล้วอิมก็ไม่ได้ลง detail อะไรเยอะมากมายนะคะ อิมก็หวังว่าอิมจะได้เจอเพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าเพื่อนมาบริสเบนเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวอิมจะพาทุกคนไปถ่ายนะคะ ให้เพื่อนเล่าโดยตรงเลยดีกว่า เพราะว่ามันจะได้อรรถรสมากกว่า ตอนนี้ที่อิมมาเล่าเพราะว่า Immychi ไม่มีคลิปจะลงนะคะ <laughs> ไม่รู้จะลงคลิปอะไร ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะคะ ตอนแรกว่าจะพาไปเดินหางานนะ แต่ว่าทีนี้คนมันเยอะเกินไปอิมก็เลย cancel ไปก่อน เดี๋ยวค่อยพาไปดูนะคะว่าตอนนี้หางานทำยากหรือเปล่าในออสเตรเลีย ถ้าวันไหนอิมว่างๆแล้วก็สะดวกแล้วเดี๋ยวอิมจะพาไปทำคลิปหางานที่บริสเบนนะคะว่ามันเป็นยังไงมันติดต่องานยากหรือเปล่า วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย